มาครับวันนี้มี Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ Auto โฟร์ ขับ สี่ นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ บอดี้บางสีสันสวยนะครับ ช่วงล่างดียางโอเคนะครับ รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูสีรอบๆคันนะครับสุดผม ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ ตัวนี้ขายเงินสดอยู่ ห้าแสนแปด ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมค่าจัดโอนประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ คอนโซลสวยแอร์เย็นนะครับ ไมล์วิ่งมา สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งสี่บานเลยนะครับ เบาะสวยๆภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะสามารถแถวสามสามารถพับได้นะครับ ภาษีนะครับ ภาษี นี่ เอ่อ รถหน้าตาเดิมครับ ไม่มีชนนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ความร้อนปกตินะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีไอไม่มีควันนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V Auto ขับ สี่ ปี สองพันสิบสาม ขายราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รวมค่าจัดโอนประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ